ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สิบแปด ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ และได้มอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยก่อนลุกขึ้นมาแล้วทุกๆท่านใช่ไหมคะนั้นก็คือกล่าวนอบน้อมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นอย่างน้อยสามครั้งก่อนที่จะลุกขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะ รู้ชัดกระแสแห่งธรรมะอันประกอบด้วยรูปธรรมและนามธรรมที่หมุนไปในทวารทั้งหกอยู่ ด้วยอิริยาบถใหญ่สี่คือการเดินยืนนั่งและนอนและอิริยาบถย่อยทั้งเจ็ดประการใช่ไหมคะอันเป็นการก้าวไปถอยกลับแลเลี้ยวคูเข้าเหยียดออกทรงผ้าสังฆาติบาทจีวรกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่งซึ่งเป็นการหมุนไปของกระแส แห่งธรรมะทั้งสิ้นกระแสแห่งธรรมะเหล่านี้เมื่อเราใส่ใจด้วยสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นปัจจัยแห่งปัญญาเพื่อจะก้าวไปสู่ความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคมีองค์แปดค่ะขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในอิทธิหรือฤทธิ์สิบอย่างที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติไว้นะคะและฤทธิ์เหล่านั้นที่เป็นโลกียฤทธิ์นั้นพระองค์ไม่ได้สรรเสริญอะไร แต่ทรงแสดงเพื่อให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยเหตุและเมื่อหมดเหตุปัจจัยนั้นฤทธิ์เหล่านั้นก็หมดสิ้นไปเรื่องของผู้ได้ฌานอภิญญาทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องของผู้สั่งสมบุญและปัญญาไว้อย่างยอดเยี่ยมจึงสามารถจะกระทำได้แต่เป็นเรื่องที่ทำได้ยากเสื่อมได้เร็วค่ะในขณะนี้เราศึกษามาถึงอิทธิวิธานิเทศในปริเฉทที่สิบสองในวิสุทธิมรรคนะคะในหัวข้อสามร้อยเก้าสิบสามในบทพระบาลีว่าทำการผุดขึ้นและดำลงแม้ในแผ่นดินนี้มีอธิบายว่าการโผล่ขึ้นเรียกว่าการผุดขึ้นการจมลงเรียกว่าการดำลงการโผล่ขึ้นและดำลงเรียกว่าการดำผุด พระโยคีผู้ต้องการทำให้เป็นอย่างนั้นเข้าอาโปกสิณออกแล้วกำหนดว่าแผ่นดินในที่ประมาณเท่านี้จงเป็นน้ำทำบริกรรมแล้วพึงอธิษฐานตามในดังที่ได้กล่าวแล้วแล พร้อมกับด้วยการอธิษฐานแผ่นดินในที่ตามที่ได้กำหนดไว้ย่อมกลายเป็นน้ำทันทีเธอจึงทำการดำผุดในน้ำนั้นในการอธิษฐานให้เป็นน้ำนั้นมีพระบาลีดังต่อไปนี้คือตามปกติพระโยคีผู้ได้อาโปกสิณสมาบัติรำพึงถึงแผ่นดินครั้นรำพึงแล้วจึงอธิษฐานด้วยญาณว่าอุทกังโหตุจงเป็นน้ำดังนี้แผ่นดินย่อมกลายเป็นน้ำทันทีเธอจึงทำการดำผุดในแผ่นดินตามปกติพวกมนุษย์ที่ไม่มีฤทธิ์ย่อมทำการดำผุดในน้ำได้ฉันใดภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นเป็นผู้มีความชำนาญทางใจย่อมทำการดำผุดในแผ่นดินคล้ายในน้ำได้ฉันนั้นและมิใช่จะทำได้แต่เพียงการดำผุดเท่านั้นยังทำการอาบดื่มล้างหน้าและล้างสิ่งของเป็นต้น ตามที่ตนปรารถนาจะได้อีกด้วยและไม่ใช่จะอธิษฐานให้เป็นน้ำได้อย่างเดียวถ้าต้องการเนยใสน้ำผึ้งน้ำมันน้ำอ้อยเป็นต้นก็นึกอธิษฐานให้สิ่งของนั้นๆเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้และมีประมาณเท่านี้แล้วทำบริกรรมอธิษฐานอยู่ย่อมเป็นสมดังอธิษฐานทีเดียวเมื่อยกขึ้นใส่ไว้ในภาชนะเนยใสก็คงเป็นเนยใสน้ำมันเป็นต้นก็คงเป็นน้ำมันเป็นต้นน้ำก็คงเป็นน้ำตามเดิมเธอต้องการจะให้น้ำมันเปียกก็เปียกไม่ต้องการจะให้เปียกก็ไม่เปียกและแผ่นดินนั้นย่อมเป็นน้ำเฉพาะท่านผู้มีฤทธิ์เท่านั้นสำหรับชนที่เหลือก็คงเป็นแผ่นดินเหมือนเดิมที่แผ่นดินนั้นมนุษย์ทั้งหลายจะเดินก็เดินไปได้จะไปด้วยยานพาหนะก็ทำได้จะทำกสิกรรมก็ทำได้ก็ถ้าภิกษุผู้มีฤทธิ์นี้ปรารถนาว่าจะเป็นน้ำแม้แก่ชนเหล่านั้นเท่านั้นก็เป็นได้ดังปรารถนา แต่ครั้นล่วงกาลที่กำหนดไว้แล้วเว้นน้ำตามธรรมดาในหม้อและบึงเป็นต้นนั้นเสียสถานที่ที่ท่านผู้มีฤทธิ์กำหนดไว้ย่อมคืนเป็นแผ่นดินดังเดิม ก็ขอกล่าวซ้ำอีกนะคะว่า ผู้ได้ฌานย่อมมีปัญญาผู้มีปัญญาย่อมมีฌานและเรื่องของอภิญญาสมาบัติเหล่านี้ก็คือเรื่องฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องของผู้ที่ประกอบด้วยปัญญามากมีความชำนาญมีวสี ที่ชำนาญอย่างยิ่งยวดนะคะเราไม่พึงคิดด้วยเหตุว่าเป็นเรื่องที่เป็นอจินไตยค่ะคำว่าไม่พึงคิดนั้นหมายความว่าไม่สามารถรู้ได้ด้วยการตรึกนะคะแต่สามารถจะรู้ได้ด้วยการกระทำอย่างเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่สามารถที่จะกระทำได้การตรึกไปด้วยอำนาจของปุถุชนปกตินั้นไม่สามารถจะระลึกได้ในข้อสามร้อยเก้าสิบสี่ในบทพระบาลีว่าเดินไปบนน้ำที่ไม่แตกนี้มีอธิบายว่าน้ำที่เรียกว่าแยกแตกออกจากกันเพราะบุคคลเหยียบแล้วจมลงน้ำที่ตรงกันข้ามเรียกว่าไม่แยกแตกออกก็พระโยคีผู้ต้องการจะไปโดยอาการอย่างนั้นต้องเข้าปฐวีกสิณออกแล้วกำหนดว่า น้ำในที่ประมาณเท่านี้จงกลายเป็นดินดังนี้แล้วพึงทำบริกรรมอธิษฐานตามในดังที่ได้กล่าวไว้แล้วนั้นแลพร้อมกับด้วยการอธิษฐานน้ำตามสถานที่ที่ท่านผู้มีฤทธิ์กำหนดไว้ย่อมกลายเป็นดินดังปรารถนา ท่านผู้มีฤทธิ์ย่อมเดินไปบนน้ำนั้นได้ หากชำนาญอาโปกสิณก็เปลี่ยนดินเป็นน้ำ หากชำนาญปฐวีกสิณก็เปลี่ยนน้ำเป็นดินนะคะนี้คือท่านผู้มีฤทธิ์และมีบุญที่ได้สั่งสมเอาไว้นะคะและเป็นนัยยะแห่งการศึกษาค่ะอธิษฐานให้เป็นดินในการอธิษฐานให้เป็นดินนั้นมีพระบาลีดังต่อไปนี้ คือตามปกติภิกษุผู้ได้ปฐวีกสิณสมาบัตินึกถึงน้ำครั้นนึกถึงแล้วจึงอธิษฐานด้วยญาณว่าปัทวีโหตุขอจงเป็นดินดังนี้น้ำก็จะกลายเป็นดินได้เธอย่อมเดินไปบนน้ำที่ไม่แตกได้ตามปกติพวกมนุษย์ผู้ไม่มีฤทธิ์ย่อมเดินไปบนแผ่นดินที่ไม่แตกได้ฉันใดภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นมีความชำนาญทางใจย่อมเดินไปบนน้ำที่ไม่แตกได้เหมือนเดินไปบนแผ่นดินฉันนั้นและมิใช่แต่จะเดินไปเท่านั้นยังจะเคลื่อนไหวอิริยาบถตามที่ตนปรารถนาได้อีกด้วยและมิใช่แต่จะนึกอธิษฐานให้เป็นแผ่นดินได้อย่างเดียวเท่านั้นยังจะนึกอธิษฐานให้เป็นแก้วมณีทองคำภูเขาและต้นไม้เป็นต้นอย่างไรก็ได้ตามที่ตนปรารถนาดังที่ได้กล่าวมาแล้วน้ำที่อธิษฐานแล้วย่อมเป็นดังอธิษฐานและน้ำนั้นย่อมเป็นดินสำหรับผู้มีฤทธิ์เท่านั้นเป็นน้ำตามเดิมแก่คนที่เหลือ ปลา เต่า และสัตว์ที่เกิดในน้ำเป็นต้น ย่อมอยู่อาศัยได้ตามสบาย ก็ถ้าท่านผู้มีฤทธิ์นี้ต้องการจะทำน้ำนั้นให้กลายเป็นดินสำหรับพวกมนุษย์อื่น ก็ย่อมทำได้เหมือนกัน แต่น้ำที่ถูกอธิษฐานให้เป็นดินนั้นจะกลายเป็นน้ำตามเดิม ก็ต่อเมื่อพ้นจากเวลากำหนดอธิษฐานไว้แล้ว อย่างเดียวกันนะคะ สามารถอธิษฐานน้ำให้กลายเป็นทองคำภูเขารัตนะใดๆก็ได้นะคะ ด้วยความชำนาญของผู้มีฤทธิ์เหล่านั้น ซึ่งในลักษณะที่เรากล่าวในเรื่องของดินก็เช่นกัน จำได้นะคะว่าเปลี่ยนดินให้เป็นน้ำมัน ให้เป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อย ใช่แค่เปลี่ยนธาตุดินให้เป็นน้ำเพียงอย่างเดียวนะคะ ข้อสามร้อยเก้าสิบห้า คำว่าก้าวไปด้วยบัลลังก์ คือไปได้ทั้งคูบัลลังก์ ชื่อว่านกมีปีก คือนกประกอบด้วยปีกทั้งหลาย ก็พระโยคีผู้มีความต้องการจะทำอย่างนั้น พึงเข้าปฐวีกสิณออกแล้ว ถ้าต้องการจะเป็นผู้นั่งไป ต้องกะที่ประมาณเท่าบัลลังก์ ทำบริกรรมแล้วจึงอธิษฐาน ตามในดังที่ได้กล่าวแล้วนั้นแล ถ้าต้องการจะเป็นผู้นอนไป ต้องกำหนดที่ประมาณเท่าเตียง ถ้าต้องการจะไปด้วยเท้า ต้องกำหนดที่ประมาณเท่าหนทาง กำหนดที่ตามเหมาะสมอย่างนี้แล้วจึงอธิษฐานว่า ปัทวีโหตุ จงเป็นดินตามวิธีการที่กล่าวแล้วนั้นแล พร้อมกับด้วยการอธิษฐาน อากาศนั้นย่อมกลายเป็นดินได้ทันที การคูบัลลังก์เดินไปในอากาศได้นั้น มีพระบาลีดังต่อไปนี้ว่า ท่านผู้มีฤทธิ์ย่อมไปได้ด้วยบัลลังก์ในอากาศก็ได้ เหมือนอย่างนกมีปีก คือตามปกติผู้ได้ปฐวีกสิณสมาบัติ นึกให้เป็นอากาศ ครั้นนึกแล้วก็อธิษฐานด้วยญาณว่า ปัทวีโหตุ จงเป็นแผ่นดิน ดังนี้ ย่อมกลายเป็นแผ่นดินได้ในอากาศเวิ้งว้างนั้น ท่านผู้มีฤทธิ์นั้นจะเดินก็ได้ ยืนก็ได้ นั่งก็ได้ สำเร็จการนอนก็ได้ ตามปกติบนแผ่นดิน พวกมนุษย์ที่ไม่มีฤทธิ์ย่อมจงกรมได้ และอื่นๆ สำเร็จการนอนก็ได้ฉันใด ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นมีความชำนาญทางใจ ย่อมเดินก็ได้ และอื่นๆ สำเร็จการนอนก็ได้ เพราะอะไร เพราะในอากาศเวิ้งว้างเหมือนกันฉันนั้น ก็ภิกษุผู้ต้องการจะไปในอากาศต้องเป็นผู้ได้ทิพยจักษุด้วย เพราะอะไร เพราะจะได้เห็นภูเขาหรือต้นไม้เป็นต้นที่มีฤดูเป็นสมุฏฐาน หรือที่พวกนาคและสุบรรณเป็นต้นริษยานิรมิตขึ้นในระหว่าง ยุคนี้คงไม่ค่อยงงในเรื่องนี้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็เราขึ้นเครื่องบินกันตามราคาหรือตามอำนาจของบุญ บ้างก็ได้ที่นั่งที่กว้างใหญ่ บ้างก็ได้ที่นั่งแคบๆ พอเป็นไปได้ และในบนเครื่องบินนั้นเราก็สามารถจะเอนนั่งหรือนอนได้ตามโอกาสอันเหมาะอันควร แม้จะไม่ใช่บุญญาฤทธิ์อันเกิดจากอิทธิปาฏิหาริย์ที่เราเจริญฌานได้ แต่เป็นบุญที่เกิดจากการสั่งสมทานกุศลมาระดับหนึ่ง ทำให้พวกเรานั้นเหมือนจะมีฤทธิ์ในการเดินทางร่วมกันครั้งละเป็นร้อยคนในเครื่องบินแต่ละลำ คงพอทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ที่เห็นว่าแม้ในยุคหลังไม่ได้อาศัยฤทธิปาฏิหาริย์ที่ต้องอาศัยฌานปัญญาอย่างยิ่งยวดนั้น ก็สามารถที่จะไปในอากาศได้เช่นกัน ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ